มาอีกแล้วครับสองตัวคู่ครับพี่น้อง กินคู่ครับผมตัวเดียวไม่พอครับสวิงมาเร็ว อ่ามาแล้วครับสองตัวคู่เลยครับรอบนี้ครับ กินทั้งขวากินทั้งซ้ายกินทั้งตาลกินทั้งกอยนะครับฝั่งนี้ใช้กอยแล้วนะครับฝั่งนี้ผมเอากอยลงแล้วนะครับฝั่งนี้ยังเป็นหัวตาลอยู่นะครับผม ไปได้ยังไง มันขึ้นวัตเตอร์มาครับกินกันวุ่นวายอีกแล้ว เป็นอย่างนี้นี่เอง ใหญ่ สวิงน้ำหนัก ไปนู่นแล้ว รอเลยเดี๋ยวพ่อลากมา รอ เดี๋ยวจะลอย ปล่อยดิปล่อยมือดิ โอเคครับโอ้โหถ่ายเสื้อโอ้โหใหญ่ว่ะ โอ้โหใหญ่ว่ะ หนักอึ๋งเลย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเบ็ดศูนย์จุดแปด งง งงใจครับผมโอ้โหดูตัวครับนะนะ ต้องพูดกันครับผม นี่นะครับคลิปที่สามครับผม
เจ็ดเจ็ดโลได้
สวยงามครับผมโอ้โหตัวที่สอง ดูเรื่องครับนะนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม ดูนะครับ ขึ้นน้ำนะครับ คุณ พ่อค่อยถนอมเล่นนะครับ ติดปากในอย่างนี้เรียบร้อยครับผม นะครับมันวิ่งออกนะครับแต่รอบผมมันใบนะครับ ครับมันก็เริ่มมากินแล้วนะครับ โอ้โหยังยังไม่ยอมนะครับยังจะอ่อยครับดูไซส์ครับ ไม่มีคำว่าเล็กนะครับเนี่ยโอ้โหดูตัว สิบบวกอย่างเดียวเลยครับ โอ้ กินไปได้ยังไงชินุเบอร์สองนะครับเอาอยู่มาได้ยังไงมันหมูโอ้มันหมูเต็มปากครับนะนะ มันหมูมันหรือเปล่านะครับ เหยื่อลุงจงหัวตาลนะครับชุดตาลหอมธรรมดาเนี่ยครับนะ ใหญ่จริงอุ้ยอุ้ย กินแบบ โอเคครับผม
สวัสดีนะนะยามเช้านะครับ นี่ครับสภาพหมายครับ พ่อก็ปั้นเหยื่อแล้วนะครับ เริ่มส่งเหยื่อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูพ่อตีเบ็ดกันดีกว่าครับนี่ เบิร์ดก็ตีแล้วนะครับ นี่นะครับเช้าพ่อตีเบ็ดแล้วนะครับ โอ้นะครับตกโน่นเลยนะครับ เริ่มถมเหยื่อกันแล้วครับผมตอนเช้า นี่ครับ บรรยากาศสวยงามครับผม
ถ่ายให้ดูนะครับ
น่าจะเป็นไฟเดียวกันเลย
นี่นะครับเดี๋ยวก็มาเริ่มคลิปนี้กันต่ออีกกล้องหนึ่งนะครับผม ดูไซส์ครับออกอีกแล้ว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  เสียง
วิ่งดันดินดูด้วยนะ
นะครับ
อืม อืม
นี่ครับคนอัดครับผม
วิ่งดันดินเลยอ่ะ
ดูปลาของเรากันครับ
หักมันก็ไม่ใช่เจ็ดศูนย์จุดแปด
โอ้โหดูไซส์ครับ เสียงดูไปดูไป ดูไปนะครับตอนนะ ศูนย์จุดแปด นะครับต้องถนอมมันนิดนึงครับแต่ก็ไม่ได้เปิดหวานนะครับดูปลายคัน action นะครับผม นี่นะครับ งัดครับพ่องัดอีกแล้วครับ
มา
เบาครับพ่อ ศูนย์จุดแปด ครับผมโหไซส์ สุดยอดไปเลยครับ ใหญ่จริงครับมันยังไม่ยอมพ่อใจเย็น ใจเย็นนะครับนะนะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เข้าห้านาทีที่สองนะครับหูดูภายน้ำครับผม นี่ก็ไซส์ปลามันใหญ่
ใจเย็นๆ
สวิงน้ำหนัก ไปนู่นแล้ว รอเลยเดี๋ยวพ่อเขาลากมาเอง
ดึงหัวเขามา
รอ เดี๋ยวก็ลอย
เอานะ
ปล่อยดิปล่อยมือดิ
ไม่ได้ต้องหันหัวมา
โอเคครับโอ้โหถ่ายช่วยแบบโอ้โหใหญ่ว่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหใหญ่ว่ะ หนักอึ๋งเลย โอ้ยโอ้ยเจอเบ็ดศูนย์จุดแปด งง งงใจครับผมโอ้โหดูตัวครับนะนะ ไม่ต้องพูดกันครับผม
คันเดิม
เจ็ดเจ็ดโหลได้ปะ
นี่นะครับคลิปที่สามครับผม
หกเจ็ดโหล
สวยงามครับผมโอ้โหตัวที่สอง ดูเรื่องครับนะนะเราไปดูกันต่อครับผม มาอีกหนึ่งแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวใส่รองเท้าครับไม่ไหวครับแอดมินร้อนครับผม นี่ครับกำลัง
ตอนนี้ขึ้นน้ำแล้ว
อาบูทำงานแล้วครับ เสียงไปไหนครับเพื่อน
มันใช้เสี่ยงไม่ได้
สบาย
สวายปะ นะครับโดนฝูงสวายถล่มเขาแล้วครับวันนี้ นี่ครับ เซียนเบิร์ดอัดแล้วครับผม กินทีกินทีที่ห้านะ ฮะ ปลาอะไร
นี่หรือว่าเข้าไปบน
เฮ้ยแล้วเชือกอะไรมันเป็นอย่างงี้วะ
โอ้โหตรงเชือกนี่เลย ดึงเยอะๆ
เดี๋ยวสิ
นั่นน่ะ
ปนินโบกูว่าแล้วไอ้เบิร์ดเฮีย
โอ้ย
เอ้ยเจ๊เค
ปล่อยปล่อยปล่อยลงปล่อยลงปล่อยปล่อยเออปล่อยปล่อยลง
หุย นินโบครับผมนะนะ สวยงามครับตัวนี้หุยไซส์สามอ่ะ
ดำเอาไว้ล้มเลยดีกว่าไหม
ไหนอะ
เดี๋ยวผมเอาเสื้อเอา
เอาเชือกออกเลย
ดึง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 เอาไว้ก่อนเออเดี๋ยวมันตาย นี่ครับผมไซส์สามโลมาแล้วครับนะนะ อืมหัวตาลุงจงทำงานครับ
โอ้ใหญ่จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหตัวเบ็ดโอ้โหไม่ใหญ่จริงว่ะ
ตัวไปสองตัว
โอ้โห ดูฝ่ามือดิ เฮียปิดไม่มิดได้ดูฝ่ามือดิสุดยอดอ่ะโอเครู้เรื่องครับผม ตัวนี้ยังกินอยู่นะครับนี่ครับปลานิลอยู่นี่อยู่ครับผม นี่ครับผมปลานิลครับ คือตัวนั้นกินต่ออีกแล้วครับปลานิลหรือเปล่าครับผมดูปลานิลไซส์สวยๆครับผม เดี๋ยวรอชมครับนี่นะครับ
ตัวตัวที่ตัวหนูว่าก็น่าจะเป็นปลานิล
เออใช่แล้วแหละทั้งนั้นอ่ะนี่ครับมาอีกแล้วครับเมื่อกี้ลงกระชังไปแล้วนะครับต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ ถ่ายกันต่อเลยครับเดี๋ยวผมตัดต่อให้นะครับผมนะ
แตกเลยเนี่ยวัดนะ
ฮะ โอ้โห
งัดใต้ใจ
ครับปลาวิ่งซ้ายนะครับ ครับผมนี่ครับเล่นเองคัดเองครับผม เล่นเองคัดเองเลยครับไม่มีใครช่วยครับฝีมือล้วนๆครับผม เดี๋ยวลุงจงหัวตาลทำงานครับ นี่ยังไม่ได้ใส่มันหมูนะครับเพราะว่ากะไม่ให้ปลาเล็กมันกวนนะครับ นี่นะครับ ระดับพ่อนี่ไม่ต้องมีใครช่วยครับเล่นเองคัดเองขอรอคนตักอย่างเดียวนะครับ เรามาดูปลานิลครับผมนะนะ ไปอีกแล้วครับออกอีกแล้วครับ นี่นะครับมาอีกแล้วครับผมปลานิล กินไม่หยุดเลยครับวางคันเมื่อกี้ครับ น้ำหน่อย
ไม่ต้องงัดจัดโต๊ะ เบ็ดมันเล็ก
อุ้ย
นั่นนะ
หลุดแล้วแปวผลเลยครับมากันต่อเนื่องเลยครับผม นี่ครับ ขันล่วงไปเลยครับผม อย่าให้อากาศร่มกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้นะครับ นี่ปลานิลก็หลุดไปหลายห่างแล้วนะครับนี่ก็เปลี่ยนชุดใส่หน้าใหม่นะครับ ยังมีการเข้ากินเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ถี่นะครับ
ติดละ
ไม่ติดแต่ดึงไม่มา
นี่หรือตัว
ปลานิลไทยใหญ่แหละ หน่อยหนึ่ง ขาด เรียบร้อยครับขนมปังก็เป็นไปตามนี้ครับ
เฮ้ยมัน อันนี้ฉีกออกไป
นี่ครับขนมปังกันนะนะนี่ครับขนมปังกันเยอะๆเอาใส่ปากไว้
ไอ้สัตว์
ขาป้า
ใส่ปากยังไม่กูป้อน นี่นะครับกินโอ้โหสนั่นหวั่นไหวแล้วเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะครับ
ปางขาปากเลยไอ้เหี้ย
นี่ขนมปังคาปากอยู่เลยทิ้งขนมปังกอยพื้น โอ้ยเพิ่งตีเมื่อกี้เอง กินดุดีวะ
อันนี้ตีไปนานแล้วนะพักนึงแหละ
อืมกินปลา ต้องปั้นฝุ่นตีซะมั้งเราเดี๋ยวผสมฝุ่นตีดีกว่ากินไว้หน่อย นะครับนี่อยู่แน่นอนครับของจริงครับตัวนี้
เชือกอ่ะ
กามามัตสึเบอร์แปดครับ ฝั่งนี้จะเป็นกามามัตสึนะครับจะเล่นเบ็ดใหญ่นิดนึงนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นชินุ เป็นรับมือนะครับเบอร์แปดนะครับ ศูนย์จุดแปด แล้วฝั่งนี้กินแน่ๆนอนครับอยู่ครับฝั่งนู้น พลาดหลุดหลายตัวแล้วครับ โขกมาเลยนะ ไซส์ดีนะครับปลาที่นี่นะครับโอ้โหดูดิ พันปะ ไม่
รอ
ลอดใต้นะโอเค ใจเย็นไปเรื่อย เบ็ดใหญ่ พี อี ดี ครับ ได้เปรียบแน่นอนครับผม สายงานน้ำลึกนะครับ ดูตัว ขึ้นน้ำโอ้โห หู มันปลานิลหรืออะไรวะน่ะ
บอกแล้วไป
ติดปากบน เอื้อมไว้ เอื้อมไว้
ส่งไป
สวยงามครับผมหู ถึงว่าดิ
น้ำปากขาปาก
ปลาขาปลากู
ทำไมทำไมถึงขาด
เออเนี่ยดูไซส์ครับนะนะ ฝ่ามือวางครับอ่ะฝ่ามือวางให้ดูนะครับนี่นะครับ อ้วนตึกเลยนะครับนะนะ ครับเสียเบิร์ดจัดแล้ว
โอ้โหปากนาง แข้งปัก
อืมอยู่กึกอะครับนี่ครับต้องปรับขนาดตัวเบ็ดนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับกินช้าหน่อยนะครับแต่กินแล้วอยู่ชัวร์นะครับถ้ากินแล้วหลุดอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ เล่นไม่ได้นะครับอย่างนี้ โอเคครับนะนะกินเรื่อยๆนะครับ
หัวพระตอนพระ
โทษทีเพื่อน โอเคครับผมทริปนี้ชื่อว่าขนมปังคาปากนะครับหืมมาอีกแล้วครับยามเย็นครับผม
ปนินป่ะเบิร์ต
เข้าอะไรมันนุ่มพี่เนี่ย
ใช่ใช่มันจะดังคืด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 
หืมถ่ายตอนออกไม่ทันอีกแล้วครับเมื่อกี้บอกว่าจะเพิ่งวัดนะครับไม่ทันแล้วครับมันหยุดแล้วครับ
ไม่ใช่มันหยุดแล้ว
มันหยุดแล้ว
มันหยุดไปแล้วนะครับ
มันต้องหวดแล้ว เฮ้ยมันน่าจะลอยอะเบิร์ต
ครับเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ครับ ปัตเตอร์เดี๋ยวบันนี้ครับผมนี่มาอีกแล้วครับยามเย็นสี่โมงกว่านะครับหลังจากที่เราทำต้มอึ่งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาดูนะเบิร์ดนะครับอัดปลากันครับผม
น่าจะปนิน
นี่นะครับนี่ก็คือเสี่ยเบิร์ดนะครับหรือเบิร์ดโชคกุชรนะครับ ที่อยู่ ด่านช้างนะครับผมเป็นเพื่อนกับผมมานานหลายปีนะครับตกปลามากันตั้งแต่รุ่นๆนะครับ จนตอนนี้ก็ต่างมีครอบครัวนะครับปีหนึ่งครั้งสองครั้งเราก็จะนัดเจอกันครับออกทริปด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับผม น่าจะไซส์ดีครับเอาขวาไปแล้วเพื่อน ปลาวิ่งขวาแล้วนะครับนะนะ
เดี๋ยวยกคันมาเบิร์ดมึงมาเล่นนี้เดี๋ยวยกคันช่วย
ข้ามไหม ข้ามแล้วนะครับ ลุ้นให้ข้ามนะครับจะได้ไม่พันคันอื่นนะครับข้ามแล้วครับผมเรียบร้อย
ข้ามทั้งสองคันเลย
ข้ามไหมไม่ข้ามเหรอ
ก้มลงเบิร์ดก้มลง
เอาครับ เอาโอเคครับเรียบร้อยนะครับนี่ก็ช่วยกันครับผม นี่ครับพ่อครัวแอดก็ยังทำกับข้าวอยู่นะครับยัง มีเมนูหมูสามชั้นทอดอยู่นะครับผม หมูสามชั้นทอดกระเทียมอยู่นะครับนี่มาแล้วครับไม่ขึ้นน้ำครับผม ปลาอะไรครับ ทำไมไม่ขึ้นน้ำครับผมนี่นะครับ
โอ้โหไซส์
หูย ใสดีนะครับ ตัวนี้
กินมันหมู
มันหมู
มันหมู
ไหนครับหูยมันหมูลุงจงครับผมตัวนี้มันหมูลุงจงทำงานแล้วนะครับ นี่ลองใส่มันหมูกินมันหมูเลยครับผม มันหมูมันหรือเปล่านะครับกับเสียเบิร์ดนะครับผม
มันดิ
มาเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันครับนี่ก็ยามเย็นแล้วนะครับพระอาทิตย์จะตกดินก็ยังกินกันไม่หยุดนะครับผม ปลาในกระชังก็จะนี่ครับสองกระชังครับฝั่งนู้นกระชังหนึ่งนะครับ แยกกันไว้ครับก็สวายก็ล่ามกันเอาไว้ อย่างนี้นะครับนะนะนี่ครับสวาย ยังล่ามกันอยู่นะครับฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้างนะครับล่ามกันไว้ก่อนครับผมโอ้โหเอ้ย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  โอ้ไซส์นะครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวเรามาชมชมกันต่อไปครับ ก็นี่ก็สี่โมงกว่าๆแล้วนะครับก็อากาศเริ่มเย็นลงนะครับพระอาทิตย์ก็ ใกล้ลงนะครับวันนี้เรามีเมนูเด็ดให้นานาได้ชมครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมเมนูเด็ดกันนะครับนี่ครับผม มันคืออะไรครับนานา นะครับหลายคนก็ทานเป็นนะครับหลายคนก็ทานไม่เป็นนะครับนี่คือ อึ่งนานะครับที่เขาจะเรียกกันว่าต้มอึ่ง มันจะต้มยังไงมันจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ นะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ได้พ่อครัวแอดนะครับ พี่แอดเมืองด่านช้างนะครับผม นะครับอึ่งก็เราก็ทำมาแล้วเนาะอันนี้ผ่าไส้อะไรมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
นี่นะครับผ่าไส้อะไรมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาสับสีนะครับ ก็มาต้มอึ่งกันนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปทำอะไรครับเตรียมเครื่อง ใช่ไหมครับอันนี้ก็เราก็สับให้เรียบร้อยก่อนนี่ประมาณกี่โลครับเนี่ย
ประมาณโลครับ
นะครับอึ่งประมาณโลหนึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับอึ่งหนึ่งโล
สามร้อย
หนึ่งโลสามร้อยบาทแล้วนะครับนะนะนะครับใครที่ทานเป็นนะครับ นะครับดูนะครับแต่แอดมินก็ทานไม่เป็นนะครับแต่นี่ครับเดี๋ยวให้นะเขาลองต้มให้ทานดูครับผมมันจะเป็นยังไงครับเรามาอยู่ป่าเข้าป่านะครับเราก็ต้องกินอย่างที่เรามีเนี่ยนะครับนะนะ นี่นะครับการจะต้มอึ่งนะครับอันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะครับ นี่ครับผมใบมะขามนะครับเก็บมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับก็ เดี๋ยวตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเดี๋ยวดูจะปรุงยังไงกันนะครับและหน้าตามจะออกไปเป็นแบบไหนนะครับ โดยพ่อครัวแอสนะครับผมด่านช้าง นะครับนำเสนอวันนี้นี่มาแล้วครับมาแล้วบรรยากาศยามเย็นแล้วนะครับ กับ ต้มอึ่งที่เขื่อนศรีครับผม ครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับอึ่งไข่นะครับเนี่ย อึ่งนานะครับผมก็กินไม่เป็นนะครับนะนะแต่นานาหลายๆท่านน่าจะทานเป็นนะครับแล้วก็เป็นของที่มีราคาด้วยนะครับ ไม่แพ้ไข่มดแดงเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับนี่นะครับน้ำเดือดแล้วนะครับนะนะเราก็ใส่อึ่งเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวหน้าตามันจะออกเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อืม ต้องร้องเพลงด้วยโปรดจงรู้ที่ฉันทำไปนั้นทำไปเพื่อใคร โลละสามร้อยครับวันนี้ จะได้ลองกินครั้งแรกในชีวิตนะครับต้มอึ่งนะครับไม่เคยทานเลยนะครับ ครับเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะครับครับนี่ครับพ่อครัวครับผม นี่ครับวิธีหุงข้าวนะครับ ไม่ต้องมีหม้อไฟฟ้าครับตั้งเตาแก๊สครับไม่ต้องรินน้ำด้วยไม่รู้เขาหุงยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเก็บความรู้ไว้นะครับหม้ออย่างนี้หุงข้าวออกมา เม็ดสวยมากครับผม งงเลยครับไม่มีรินน้ำไม่มีไม้ขัดหม้อนะครับใช่ไหม
โอเคใช่เลย
ไม่ต้องใช้ ตวงข้าวใส่น้ำแล้วก็ตั้งไฟสุกเลย
สุกเลย
โอ้
แต่นี่มึงทำอะไรแดงกัน
สุดจริงๆครับผม
ต้มอึ่งอะ
ต้องไม่ครบ
นี่นี่ต้มอึ่งครับแล้วก็มีอะไรอย่างหนึ่งนี่นี่นี่หน่อไม้นะครับหน่อไม้แห่งเขาเขาพุน้ำร้อนเราใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเขาพุน้ำร้อนนี่หน่อไม้แท้ๆนะครับเก็บมา จากเขาเลยนะครับ อาหารป่าครับวันนี้โดยพ่อครัวแอดด่านช้างครับผม นี่นะครับแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงด้วยนะครับด้วยน้ำปลาผงชูรสนะครับผม ก็บ้านๆนะครับก็เหมือนน่าจะเหมือนต้มยำใช่ไหมช่างแอด
เหมือนต้มยำ
เหมือนต้มยำเลยนะครับอันนี้ก็เป็นครัวของพี่หนุ่ยนะครับผม ไต๋หนุ่ยเขื่อนศรีนะครับก็เขาจะมีครัวให้เครื่องจานชามช้อนพร้อมครับเราเตรียมเครื่องปรุงมานะครับบางอย่างเขามีไว้ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็นี่เป็นบาร์ข้างหน้าที่เอาไว้ ตกปลากันนะครับนะนะนี่เป็นแบบนี้นะครับมันก็ผูกเปกันนอนมีโต๊ะนั่งครับ สะดวกสบายก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายต้มอึ่งน่าทานมากครับนะนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนทานข้าวกันดีกว่าจะอร่อยขนาดไหน ขอบคุณพ่อครัวแอดด้วยนะครับวันนี้ โชว์ฝีมือเองเลยนะครับ ตามตัวมาโดยตรงเลยนะครับวันนี้อาหารป่า
นี่สวายอยู่ข้างนู้น งานสวาย
เต็มมะ
อัดไม่แล้ว
เมื่อกี้มันเต็มไปเลยเหรอ
อืม
ตัดเหรอ
ตัด
โอเค คลิปมันยาวเกินห้าที ไฟแม่งใหญ่ด้วยไอ้เหี้ย
เบาเบาเบาโอ้โหโต๊ะหืมกูเห็นมึงเล่น เบา
มันไม่ได้ดูอุปกรณ์มัน
ไอ้นินบ่
ไหน เฮ้ย
ดู ดูดิ มันหักโค้งจะ
เด็กผมไม่ได้เปิดหู นี่นี่อะไรคอคอกว่าจะออกได้ ตัวเบ็ดมันเล็กลูก ไม่ยังหรอกหนูต้องเดินขึ้นมายืนขึ้นมายืนบนนี้เลย ยังหรอกเบิร์ดขึ้นมาเล่นไกลๆขึ้นมาเล่นไกลๆโต๊ะขึ้นมาเล่นไกลๆอย่าไปเล่นใกล้ๆฟังแมว
จุ่ม จุ่มทิ้ง จุ่มรอก่อน
ก๊อกสองก๊อกนี่ เอาไหม
ขนาดนั้นนะโต๊ะ
โอ้โหมันเข้าเกียร์ก่อนไม่ใช่อะไรเลย
งัดเข้ามาที่ยังไงถ้าเกิดมัน
กูก็งัดอยู่กูงัดอยู่กูงัดอยู่เพื่อน
ลอยเงี้ยงัดเข้ามาเลย เอา
ปล่อยปล่อยปล่อย
หัวเข้าแล้ว
ปล่อยไปนานแล้ว
ปล่อยปล่อยเอ็นแล้วนะ
ปล่อยไปนานแล้ว
หัวเขา
ปล่อยไปนานแล้วกูปล่อยเอ็นไปนานแล้วกูไม่ได้อะไรเลย โอ้โหสุดยอดครับผมตัวนี้โอเคครับผม นานี่นะครับก็ ไซส์ฟ้า ทอฟฟี่ ทอฟฟี่แน่นอนเดี๋ยวจะไปอยู่ไหนวะ
ตัวเบ็ดอยู่ที่ตรงมุมปาก